ตีด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ อยากให้ทุกคนเห็นกันว่า เอ๊ะทำไมโพเทียถึงมีแค่ หก คนนะคะ จริงๆ แล้ว member ของโพเทียนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด คนค่ะ ก็จะมีม่านมุกนะคะ ไฮเวย์ค่ะ ต้นน้ำค่ะ ซีโมนค่ะ เก๋ค่ะ และรันมาครับ ว้าว แต่ว่าวันนี้เนื่องจากว่าน้องรันมาเนี่ยประสบอุบัติเหตุทำให้บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะ ส่งกำลังใจถึงน้องรันมากันด้วยนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นวันที่พิเศษมากๆ พวกเรานะคะก็อยากจะมามอบบทเพลงพิเศษพิเศษแบบนี้ให้กับทุกคนค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะว่าจะเป็นเพลงอะไรจะเป็นยังไงนะคะ ก็ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ปีกรักปีกรัก เนี่ยเขารู้มากั้นปีกรักเนี่ยเห็นปะเห็นปะเขารู้กันปีกรัก ช้าดิผมว่าเพลงช้า
รู้สึกไปเลยวันที่เข้ามา ในดินแดนนี้ เหมือนว่ามีอะไร มาฉุดให้เคลื่อนไหว แต่ฉันไม่รู้ตัวเลย ว่ามีเวทมนต์ทำให้ฉันกลัวเกิดความหวั่นไหว ในใจ ว่าสิ่งที่ฉัน กอดเก็บเอาไว้ กลัวใครมาพรากไปสักวัน ถามหัวใจตัวเองหัวใจตัวเองทบทวนให้ดี อีกครั้ง มองบนฟ้า ใครบนนั้นโปรดตอบฉันได้ไหม มันคืออะไรสิ่งที่ใจปรารถนา เพียงแค่ต้องการเป็นที่หนึ่งนั้นใช่ไหม ที่ผ่านมา ทุกสิ่งที่ฉันตามค้นหาคือฝันใช่หรือเปล่า ท่ามกลางดินแดนที่มีคนเป็นนับล้านฉันอาจเป็นคนที่ถูกลืมไม่สักวัน ไม่มีทางโลกจะเปลี่ยนผันไปเท่าไร ไม่มีทางเปลี่ยนฉันไปจากฉัน ร้องตามกันได้นะคะ
ร้องเพลงคือเรื่องยากเลย
ยังไม่ทันรู้ตัวกลายเป็นผู้ห ตั้งแต่ตอนไหน แม้ว่ามันดูคลายเข้าใจโลกอย่างนั้น แต่ฉันไม่แน่ใจมองโอกาสจบเจ้าเอ๋ยจงบอกฉันที ภาพที่สะท้อนคือใคร มันคือตัวฉันที่อยากเป็นจริงไหม ใครกันจะพอตอบคำถาม แสงของดวงตะวันของดวงตะวันมีเมฆบดบังเอาไว้ ผ่านไปนานสักแค่ไหนก็ยังเป็นดังตะวัน มันคืออะไรสิ่งที่ใจปรารถนา ให้ฉันนั้นยังคงเป็นตัวฉันอยู่ร่ำไป เสียงในใจใจรัวจะไหลเพราะหลงไหลสิ่งนั้นใช่หรือเปล่า คงมีสักวันที่ตัวฉันอาจต้องแพ้ แต่มันก็ไม่อาจจะหยุดฝันได้ง่ายได้ สูงเท่าไร ฉันจะไขว่คว้ามันเอาไว้ ไม่มีทางพรากฝันไปจากฉัน ก็รู้ตลอดมาถ้าฉันไม่ฝันคงไม่ต้องปวดใจกับสิ่งนั้น แต่ถ้าฉัน ต้องหยุดฝัน จะมีชีวิตเพื่ออะไร มันคืออะไรสิ่งที่ใจปรารถนา กี่ครั้งที่ต้องล้มลงกลางทางที่มืดมน ก็ยังมี แสงสว่างช่วยฉันนำทางทุกๆเวลา เพราะว่าชีวิตฉันอยู่ได้ด้วยความหวัง ตราบที่เวลายังคงเดินอยู่ร่ำไป สูงเท่าไรฉันจะไขว่คว้ามันเอาไว้ ไม่มีทางเปลี่ยนฉันไปจากฉัน ขอบคุณค่ะ และนี่คือเพลง Bandwagon เวอร์ชันพิเศษนั่นเองค่ะ
โหเยี่ยมมากเลยนะครับปรบมือดัง